สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็คลิปนี้ผมมีเข้าคู่เงินปอนด์เยนไปนะครับผม แต่ว่าเข้าช้าไปเยอะเลยนะครับ จริงๆผมเพิ่งมาเห็น time frame สี่ ชั่วโมงใน MetaTrader ของอีกโบรกหนึ่งนะครับ พอจะเห็นก็เลยจุดเข้าไปไกลแล้วครับ เรามาดูหน้าเทรดกันครับ ก็ time frame day เราจะเห็นว่าเขาขึ้นมานะครับผม แล้วก็มีการติดแนวต้านทางด้านซ้ายมือนะครับ ระดับ time frame day นะครับปึ๊บ แล้วทีนี้จุดเข้าเราอยู่ตรงไหน เราไปดู time frame สี่ ชั่วโมงนะครับปึ๊บ สี่ ชั่วโมงเราจะเห็นว่าเขาติดแนวต้านระดับ time frame day อยู่นะครับ จุดเข้าของเราก็คือเห็นไหมครับ time frame สี่ ชั่วโมงเขาขึ้นไปหลอกครับ แล้วก็หลุด low ทางด้านล่างนะครับ แต่โบรกนี้เราจะไม่เห็นจุดเข้านะครับ เพราะว่าแท่งเทียนเขาจบเต็มแท่งไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูของอีกโบรกหนึ่งนะครับผม time frame day นะครับ เราจะเห็นว่า time frame day นะครับ กราฟเขาก็ติดแนวต้านเหมือนกันนะครับผม แต่เราไปดู time frame สี่ ชั่วโมงนะครับปึ๊บ สี่ ชั่วโมงเห็นอะไรไหมครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ สี่ ชั่วโมงเราจะเห็นว่าแท่งเทียนขึ้นไปหลอกนะครับ แล้วก็ลงมาทำ new low นะครับ เป็นแท่งเทียนที่ทำ new high แล้วก็ทำ new low ในแท่งเดียวนะครับผม แสดงว่าตลาดมีความผันผวนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นจุดเข้าเรานะครับ เพื่อที่จะกิน gap นี้นะครับ ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย จุดนะครับผม ประมาณ ห้าร้อย จุดนะครับ stop loss เราก็ถ้า stop loss แบบดุๆหน่อย aggressive นะครับ ก็อยู่โซนนี้นะครับ สี่ร้อย จุดเท่ากันนะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าเอาแบบปลอดภัยเลยนะครับผมก็ stop loss ที่ปลายไส้ทางด้านบนนะครับ ประมาณ แปดร้อย จุดนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องลด position คำนวณ position คำนวณ lot ดีๆนะครับ ไม่ใช่ stop loss ไกลแล้วก็ใส่ lot เท่าเดิมนะครับ ต้องลด position นะครับ ให้เหมาะสมกับจุด stop loss ที่เราตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวไม่งั้นพอร์ตแตกนะครับ ถ้าผิดทางขึ้นมา ตอนนี้ผมก็เห็นช้าไปครับสำหรับหน้าเทรดนี้ก็ติด time frame day แล้วก็ สี่ ชั่วโมงขึ้นไปหลอกแล้วก็กลับมาทำ new low ก็เข้าตรงนี้ stop loss ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถึงเป้าก็ออกนะครับ แต่จะเห็นว่าอีกโบรกหนึ่งกับ Trading View นะครับ Trading View ก็แท่งจบแบบนี้เหมือนกันครับ แต่ว่าโบรกเมื่อกี้แท่งจะจบก่อนนะครับ อันนี้ผมก็มีเข้าไปขำๆนะครับผมก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ สี่ ชั่วโมงจบแท่งนะครับ ผมก็เข้าไปแล้วก็ติดแนวรับทางด้านซ้ายมือก็ออกนะครับ แต่เข้าไปน้อยนะครับ เพราะว่าผมตั้ง stop loss ไว้ที่โซนนี้เลยนะครับ ก็เลยเหลือแค่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หลอตนะครับ ตอนแรกกะจะใส่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่าเผื่อเขาเด้งขึ้นมาผมจะใส่อีกไม้นึงครับ เพื่อที่จะกิน gap ตอนเขาลงต่อได้เยอะกว่านะครับ เพื่อที่เราจะอยู่รอดในตลาดได้ยาวนานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ